นะ
วัน
อีหยัง
วัน
อีหยังนี่
ในเจ้าเจ้าเจ้าคือเป็นอานุคือเป็นคนเหลียวหวะ
เจ้าคือมันเป็นอีหยังตัวอีหยังนี่ผมน้ำน้ำนี่
โอ้ย โอ้ยข่อยพี่เดเตอร์ยอดจาเลย
ว้าย เออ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 เคยรู้แล้วเออ
วันเป็นผีนี่ปลอมไม่ยังอะไรเลย
ค่อย ค่อยให้ไอ้ค่อยแปลงร่างแปลงร่าง
โอ้
เออ
ดีเนาะ
เฮ้ยดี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 
อยากไปแล้วก็เห็นได้เว้ย
เมื่อมันเป็นศัตรูกันนี่คนเล็กกับกับบักนา
เออ
นาประจวดนี่
โอ้ย คักเว้ยคักเว้ย
เออดีดีดี
เอามือนี้เจ้าเวียงมาบอกให้เราฟังเลยเหรอ
มีร้านกล่อมห้องเด้
อีนายก็บอกเอามามา
เออ สองเรื่อง อ่ะ เอาฟังเรื่องพี่น้องเรื่องแรกเรื่องแรก <coughs> อันนี้ชื่อเรื่องว่า เชิญคุณหมอสีโรจน์
เอา มันเป็นยังไง
<laughs> หมอนั่นเราชื่อสีโรจน์
โอ้
เออสาวบึงสาวบึง
เออเป็นยังไง
สาวบ้านนอกเออมันเขาไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
ไปบ้านไหนผัวหรอก
อืม
ไป รถอยากไปตรวจภายในว่ามันมีผิดปกติในร่างกายมันตรวจภายใน้เนาะ
โอ ตกขาวบ่
จักนั่นละประมาณนั่นละ
อืม
ไป ไปหาหมอสูไปคลินิก
อืม
เออไปปั๊บบัดนี้ ก็ให้พยาบาล จัดแจงยังขึ้นเตียงขายังยังเรียบร้อยปิดหมงปิดม่านเออถามหมอ
ก็ เออ
เรียบร้อยแล้วแล้วมึงกับพี่ตกอยู่โอ้ยังในนอครั้งแรกครั้งแรก
อืม
อยู่ซื่อก็จะมาอ้าขาให้หมอมึง
โอ้ยอายหรอก <laughs> บ่อยมากเลย
จะมาเบิ่งอยู่อ่ะ วันนี้พอเรียบร้อยแล้ว หมอก็เข้ามา
อืม
หมอกับของคลินิกพยาบาลก็เลย
เออ
ปิดม่านยังเรียบร้อยแล้วก็บอกหมอ
เอา
แค่ซิมเลย
เอาไว้ยังไง
คนไข้พร้อมแล้วค่ะเชิญคุณหมอสีโรจน์
โอ้ย อีกมือมันไป
อีเมืองมันได้ยินมัน ว่าตายลุกปุ๊บปั๊บขึ้นเอาโอ้ยผ่าถุงนั่งลุกนั่งกับว่าท่านไม่พยาบาลเจ้าคือว่าจังซั่น
โอ้ยอยากคุณหมอสีโรด
เฮ้ยไปมาตรวจไปในซื่อๆ
โอ้ย หมอสีโรดเลย มาอยู่อีสานนี่อยู่ยากเลย
อยู่ยากอยู่ไง
เออคนไข้ผู้หญิงคือจิ
เวิ่งเรียนหนีเลยพยาบาลก็งงหมอก็งงเว้ยมันเป็นอีหยังขึ้นแฟนหนี
เออ คุณหมอสีโรดโอ้
เจอคุณหมอสีรอด
โอ้ย
โอ้ยเนาะจึงดีจังนี่
มาฟังเรื่องไว้เวิง
นะ
ไปหาหมอคือกัน
เออ
เท่านึง
เออ
เราไปบอกโอ้ยหมอครับ
เนี่ย
เบิ่งให้แน่นี่ของผมจังไปเลี้ยงนี่ว่าท่าน
เป็นยังไง
หมอก็เลยถามว่าเจ้าเป็นอย่างบ้าง
เออ
โอ้ยคุณหมอบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่ต้องใส่ถุงยางอนามัยเลยทำไมไม่รู้เออ
เออ
ผมก็ซื้อถุงยางไปวันนี้ว่างไปหลังตู้เย็นนะ
เออเป็นใจประจำ
เออใส่ประจำ
อ่ะ
มันนี่อีเมียเพิ่นนั่นที่
น่ะ
ไปซื้อมาม่า
อืม
ไปซื้อมาม่า
เออ
เจ็บแล้ว
มา มากินมาม่ายำกลางคืน
แม่น
เอ้ย
ไม่ กินแบบกินได้ดอกนะ
โอ้กะยำกะยำ
เออ
กินเนื้อมัน
กินแต่กินไอ้
เครื่องปรุงบ่ใส่
เออกินแต่เศษมันน่ะนะ
เฮ้ยข่อยก็มัก เออเออเออ
มันนัวเลยนัวนัวเข้ม
ข่อยก็มัก
บาทนี่ อัน ซ่องเครื่องปรุง
เออ
เพิ่งก็ว่างปนไปกับถุงยางมันมันคือกันได้มันทอกันได้น่ะ
มา เออแม่นแม่นแม่น
ว่าบาทนี่ ประมาณหกทุ่ม
อืม
เขานอนแล้ว
น่ะ
คอยต้องเฮ็ดเวียกนะ
น่ะ
นะ เอามือซาบไปหลังตู้เย็น
เออ
ได้ไปซ่องหนึ่ง
เออ
จัดแจงชี้เรื่อยแล้วพี่น้อง้
โอ ย
อ่าชี้ จะจับผู้หญิงใส่โอ้
เงือภาพว่า
มันคือหวานคือเสียไป
เงือภาพว่า เงือภาพออกแล้ว
โอ้ย
โอ้ยสมพอ
โจว่ารสต้มยำเลยเนี่ยเครื่องปรุงรสต้มยำโอ้ยคุณหมอเฮ้ยไงเนี่ย
ว้าย แดงจึงครึ่งไว้ ปัวปันบนแดงกัด
ไม่มันใหม่เลยเลยเนี่ย
หมอไปยังไงหมอหัวเลยว่ะ
ไม่หมอหัวจน หงายหลังเลย
เออ เอ้ย
ระวังนะพี่น้องเถอะ
เออ
ทุกอย่างทำไม กับซ่องเครื่องปรุงมาม่ามันต้องต่อกันเลย
อย่าไปบ้านไกลกัน
เออเบิ่งดีๆต้องเปิดไฟซะก่อนอย่าสิเฝ้าไหล เฝ้าไหลให้โปเลย
เอาสองอย่างแค่นี้เนาะเราจะไปซื้อมาม่า
เออบอกว่าเอออย่ามาบ้านหลังตู้เย็นเด้อลงเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายพี่น้อง